สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกับแม่คนมือบอนในดงกล้วยไม้กับดงเอื้องสายกันแล้วนะจ๊ะ วันนี้แม่คนมือบอนมีกล้วยไม้ ตระกูลช้างตระกูล
แอดโค
แอสโคกับเอื้องสาย
แวนด้าก็มี
แวนด้าโอมีหลายอย่างจ้ะ เดี๋ยวค่อยชมกันในคลิปเนาะบอกไม่ถูกจ้ะ ใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเลยเนาะ ไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า นะจ๊ะ ใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้กันได้เลยนะ ก่อนจะเจอบอนสีก็บอกค่าจัดส่งกันก่อนเนาะอ๋อไม่ใช่บอนสีจ้ะกล้วยไม้เนาะติดบอนสีจ้ะ ค่าจัดส่งของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะแบบเหมาเหมาเลยจ้ะใคร แบบโอนก็หกสิบบาทนะจ๊ะถ้าเก็บเงินปลายทางก็แปดสิบบาทจ้ะ ไม่บวกเพิ่มทางนั้นนะจ๊ะ ฝากกันเหมือนเดิมจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันนะจ๊ะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไปทางลูกค้าจ้ะเรามาเจอกล้วยไม้สวยๆกันเลยจ้า จ้ะเรามาเจอกับช้างเขาเรียกช้างที่ยังไม่ได้ใส่ตะกร้าแขวนนะจ๊ะ ช้างเล็กนะจ๊ะในราคาสี่สิบบาทนะจ๊ะจัดเป็นเซตเนาะเซตหนึ่งมีห้าต้นจ้ะเซตละสองร้อยบาทจ้ะดูต้นจ้ะ ปีหน้าได้เห็นดอกกันแน่เนาะนี่คือเล็กสุดนะจ๊ะแม่คนมือบอนจะขอบอกลูกค้าไว้ก่อนนะจ๊ะเพราะว่าเราส่งไปเนี่ยบางคนลูกค้าสั่งสิบต้นเราก็จะต้องมีคะต้นเล็กไปมั่งต้นใหญ่ไปมั่งแบ่งแบ่งกันไปเนาะไม่ใช่ว่าอยากจะได้ต้นต้น
แต่เล็กก็ไม่ได้เล็ก
อ่าเนี่ยเล็กคือเล็กของเราคือระดับนี้นะจ๊ะ
อืมแม่ แม่แม่ไปหยิบในกระถางแขวนเรามาเทียบให้เขาดูให้ลูกค้าดูกระถางแขวนที่เราขายแปดสิบบาทเมื่อต้นปี
เนี่ยนะจ๊ะที่เราขายกันเมื่อแปดสิบบาทเมื่อต้นปีเนาะตอน
อ่าแม่เอาเอาต้นนั้นมาเทียบให้ลูกค้าดู
แล้วดูต้นนี้นะจ๊ะนี่คือต้นใหญ่นะจ๊ะนี่ต้นใหญ่
อ่าต้นเล็กเอาต้นเล็กมาเทียบให้ลูกค้าดูด้วย
นี่ แล้วแม่คนมือบอนจะหยิบต้นเล็กมาเทียบให้ดูนะจ๊ะนี่คือเดี๋ยวก็ยังไม่เล็กสุดเนาะเออต้นนี้นี่นี่คือต้นเล็กสุดของเรานะจ๊ะที่ว่าเรามีอยู่ในในแผงนี้เนาะนี่คือต้นเล็กนะจ๊ะนี่คือต้นที่เราขายแปดสิบบาทนะจ๊ะช่วงต้นปีเนาะอันนี้คือเรายังไม่มีตะกร้ายังไม่มีลวดแขวนเราขายในราคาสี่สิบบาทนะจ๊ะคะกันไปเนาะจะมีเล็กบ้างใหญ่มั่งลูกค้าบางท่านก็บอก
ต้น
ไม่ทำไมมีเล็กบนมาอะไรมาแม่คนมือบอนบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะเพราะว่าเราจะต้องคะกันไปเนาะ
แบ่งให้ลูกค้ากันไปเนาะ
อ่าแบ่งแบ่งกันไปเนาะใหญ่มั่งเล็กมั่งจ้ะเนี่ยใน
เหลือน้อยแล้วนะครับชุดนี้ชุดสี่สิบบาทนี่แทบจะหมดแล้วพอออกมาก็เป็นพันพันสองพันต้นแล้วมั้งที่ขายไปเนาะ นะครับเยอะละเยอะมาก
เยอะมากเลยนะจ๊ะเพราะว่าใกล้หมดแล้วเนาะตอนนี้
นี่ก็ตัด ตัดมาได้อีกเท่าไหร่ร้อยกว่าต้นมั้งก็จำไม่ผิด
ตอนนี้ก็จะมีอยู่ช้างช้างแดงเยอะนะจ๊ะ
จะหนักไปทางช้างแดงนะครับ
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นช้างแดงนะจ๊ะเพราะว่าเราก็ค้าๆกันมาเนาะไม่เราก็ยังแยกไม่รู้เนาะว่าเป็นช้างอะไรมั่ง
ส่วนมากจะเป็นช้างแดงใครรับได้ก็บอกได้เลย
จ๊ะ อันนี้คือ ชุดที่หนึ่งนะจ๊ะคือช้างในราคาสี่สิบบาทนะจ๊ะ
อ่ะไปหาสายสองต่อ
อ่าอันนี้เป็นเอื้องสายนะจ๊ะ
เรื่องสายชุดนี้ก็จะเป็นรวมเลยนะครับเนาะสีจะออกสีม่วง นะครับ
ออกม่วงออกชมพูนะจ๊ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูดอกตัวอย่างก่อนประมาณนี้ประมาณนี้แป๊บหนึ่งนะแม่เดี๋ยวเอาให้ลูกค้าดูดอกตัวอย่าง
นี่ เดี๋ยว
นี่เลย
อ่านี่จะเป็นสีนี้เลยนะจ๊ะนี่จะเป็นสีนี้เราเอาออกดอกออกมาให้ดูนะจ๊ะไม่ใช่ว่ามีช่อนี้ช่อเดียวนะจ๊ะนี่นี่อีกช่อหนึ่งนะจ๊ะนี่
ต้นนี้นี่ช่อเขานี่ก็ต้นเดียวกันนะ
ต้นเดียวกันนะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะ
อันนี้ให้ดูดอกตัวอย่างเฉยๆก่อนเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเริ่มต้นทางนู้น
อ่านี่คือดอกตัวอย่างนะจ๊ะ จะเป็นแบบนี้เลยจ๊ะ
นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย
โหนี่ตุ่มนี่เห็นไหมจ๊ะเห็นดอกไหมจ๊ะ
เอาคัดออกมาได้ประมาณสี่สิบต้นครับชุดนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ
อ่ะให้ดู
อ่าเยอะมากแล้วสวยๆมีดอกจ้ะ
ต้นนี้ เอื้องสายเราจะไม่มีลำดับต้นนะครับเพราะว่ามีเยอะเนาะก็เราจะคละให้ลูกค้านะครับอ่ะแม่จ๋าพาไปดูระดับต้นแรกๆหน่อยว่ามีตุ่มมีดอกทุกต้นนะ
นี่เลยนะจ๊ะ นี่โอ้มีดอกทุกต้นนะจ๊ะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีดอกจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะนี่เห็นดอกมางี้เลยนี่ตุ่มนี่เลย
นี่ดอกใหญ่ๆแบบนี้ก็มีเนาะดอกตุ่มๆเพิ่งแทงอย่างนี้ก็เยอะครับนี่เห็นไหม
นี่นี่เห็นไหมจ๊ะนี่ เยอะมากเยอะมากจ้ะ
นี่นะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับนี่ครับดอกทุกต้นครับ
นี่ นี่ สวยๆเลยนะจ๊ะทุกต้นนะจ๊ะมีอยู่ประมาณสี่สิบต้นนะจ๊ะบาสคนมือบอนคัดออกมาเมื่อคืนนี้เนาะดึกดื่นกันเลยจ้ะกว่าจะเสร็จเนาะนี่เห็นไหมจ๊ะคัดออกมาที่ว่าดอกกำลังจะบานนะจ๊ะ
นี่ครับนี่นะ ร้อยเดียวครับชุดนี้ ขอคละให้นะ
โอ้โหนี่เห็นไหมจ๊ะ
ขอให้พ่อค้าเป็นคนเลือกให้นะครับชุดนี้
ดอกยิเลยจ้ะดอกยิเลยนี่เห็นไหมจ๊ะนี่ ดอกยิเลยโอ้โห
ดอกทุกต้นครับ
สวยทุกต้นนะจ๊ะเอื้องสายจ้ะในราคา
อ่ะเดี๋ยวพาข้ามไปฝั่งนู้นก่อน
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ
นี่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 
นี่
แสงเอาแสงหน่อย
นี่เห็นไหมจ๊ะนี่
ถ่ายกันเช้ามืดครับยังไม่เห็นก็เลยต้องใช้ไฟช่วยเนาะ นี่ครับ
<laughs> นี่ดอกนี่นี่ต้นเดียวกันนะจ๊ะนี่
ดอกทุกต้นดอกทุกต้นครับรับประกัน
สวยๆเลยโอ้โห
นี่ นี่ครับ
ถ้าถ้าสลัดใบหมดนี่รับรองได้เลยจ้ะดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ
นี่ มีดอกทุกต้นนะครับนี่นี่นี่ต้นนี้ก็
ทุกต้นเลยจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะ
มีใบยังไม่หมดเลยดอกมาแล้ว
เอื้อง ยังไม่สลัดใบหมดเลยเนาะดอกรีบมาด้วยจ้ะ
นี่เนาะเอื้องสายนะครับ ในราคาหนึ่งร้อยบาทเนาะเราจะค้าให้ไปนะครับใครสั่งกี่ต้นบอกได้เลยนะครับ เรามีผ่านอะไรไปบ้างแล้วมีช้างสี่สิบบาท
มีช้างอ่าแล้วมีเอื้องสาย
มีเอื้องสายต้นละร้อยนะครับ
โอ้โหสวยจัดเลยจ้ะเอื้องสายสวยจริงๆนะจ๊ะแล้วเรามาเริ่มกันที่ แวนด้าจ้ะแวนด้าโอ้โห
อ่ะหันไฟช่วยหน่อย
สวยจัดประหลัดบอกจ้ะอันนี้คือต้นที่หนึ่งเนาะเพราะว่าเราต้องจัดลำดับต้นเนาะ
ปึ๊บ แวนด้าจะมีระดับต้นให้ลูกค้าเลือกแล้วกันนะครับลูกค้าจะได้ตัดสินใจเลือกได้เองเนาะ
อ่า นี่ นี่เลยจ้ะดูความสวยนะจ๊ะดูสีจ้ะ
นะครับ แวนด้าขาวเนาะแวนด้าขาวครับ
อ่า บอกเลยจ้ะว่าสวยงามจ้ะ
ขาวเหลืองเนาะจุดไปด้วยสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยครับ
เอ้ยสวยจริงๆจ้ะสวยจริงๆจ้ะ
ไปอันนี้ต้นที่หนึ่งครับ
หายากนะจ๊ะดอกสีแบบนี้จ้ะให้ดูลำดับต้นกันนะจ๊ะอันนี้คือต้นที่สองจ้ะต้นที่สองเนาะ
แล้วดูต้นแล้วดูระดับต้นนะ ดู ดูขนาดต้นนี้
ให้ดูขนาดต้นนะจ๊ะนี่ นี่เห็นไหมจ๊ะดูต้นเนาะแล้วดูดอกจ้ะดอกยังตุ่มอยู่เลยนะจ๊ะ
นี่เลย ต้นใหญ่ๆครับ รอดยังตุ่ม
ดอกยังตุ่มแล้วนี่แทงยอดมานี่อีกยอดนึงนี่เห็นไหมจ๊ะเริ่มแทงยอดมาแล้วจ้ะแล้วดูโหใหญ่โตมโหฬารจ้ะ ต้นที่สองนะจ๊ะอันนี้คือต้นที่สองจ้ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ
ชึบเดี๋ยวใบเสียหาย เดี๋ยวดอกเสียหาย
เดี๋ยวดอกเสียหายนี่คือต้นที่สามโอ
ไม่ต้อง ไม่ต้องออกมาก็ได้แม่ต้นหนัก
้ยใหญ่โตจ้ะใหญ่โตนี่เห็นไหมจ๊ะดูให้ดูความใหญ่เนาะนี่ คุ้มจริงๆจ้ะในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะ
ต้นที่สามแม่เสียบช้อนด้วย
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะเราให้ดูฝั่งนี้นี่แทงยอดมานี่อีกสองยอดแล้วเนาะต้นที่สามนะจ๊ะเดี๋ยวลืมลืมแขวนลืมแทงยอดเอ้ยแทงยอดน่ะลืมเสียบช้อนจ้ะพูดไปทั่วเนาะเราดูต้นที่สี่จ้ะตายเร็วนี่เห็นไหมจ๊ะ
ต้นที่สี่
ดูดอกเนาะนี่ดอกจ้ะ จะมีอยู่ห้าต้นนะจ๊ะดอกสีนี้นะจ๊ะมีอยู่ห้าต้นแล้วนี่ให้ดูยอดจ้ะแทงกันออกมา โอ้โหสวยจริงๆจ้ะสวยจริงๆนะจ๊ะ
ต้นที่สี่ครับ
กระถางที่ สี่นะจ๊ะ แวนด้าจ้ะดอกสีขาวจุดจ้ะ
ไม่ต้องออกมาก็ได้แม่อันนั้นนะใหญ่
ต้นที่สี่นะจ๊ะ อันนี้ต้นที่ห้าจ้ะนี่นี่นี่ให้ให้บ้านคนมือบอลเข้ามาถ่ายใกล้ๆเลยจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะนี่ยังตุ่มอยู่เนาะดอกยังตุ่มอยู่นะจ๊ะ
สีเดียวกันสีเดียวกันนะครับ
สีเดียวกันกับต้นที่หนึ่งสองสามสี่นะจ๊ะนี่ดูต้นเห็นไหมจ๊ะ
สีขาว แวนด้าดอกขาวเนาะ
นี่ ศอกกว่าจ้ะความสูงนะจ๊ะต้นที่ห้านะจ๊ะโอ้โห ยังสรรหามาเนาะคัดออกมาจ้ะบาสคนมือบอลจ้ะอันนี้ต้นที่หกจ้ะ จะเป็นสี ม่วงจ้ะม่วงนี่
จะคนละตัวกับพัชระนะครับจะคนละม่วงกันนะ
จ้ะ คนละม่วงนะจ๊ะนี่
ยังอยู่ไหมพัชระเรายังอยู่ไหมแม่จ๋าไปเอามาเทียบให้ลูกค้าดูหน่อย
พัชระ เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวแม่คนมือบอล
รู้สึกจะเหลืออยู่ต้นหนึ่งมั้ย
ขอแขวนแป๊บนึงนะจ๊ะอันนี้คือต้นที่หกนะจ๊ะเดี๋ยวเสียบช้อนกันจ้ะเดี๋ยวจะลืมเนาะ ม่วงพัชระ
พัชระแล้วเหลือนู่นต้นหนึ่ง ที่ลูกค้าสั่งไว้ครับ
อยู่ตรงไหนเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นี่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 
นั่นเลย
เจอแล้วจ้ะเจอแล้วเนาะม่วงพัชระจ้ะแต่มีเจ้าของแล้วเนาะต้นนี้ลูกค้าสั่งไว้เดี๋ยวแม่คนมือบอลจะเอาเปรียบเทียบกันนะจ๊ะ คนละม่วงกับพัชระนะจ๊ะนี่เห็นไหมจ๊ะ
ลูกค้าที่สั่งม่วงมัชระไปแล้วเนาะ
นี่ นี่นะจ๊ะโอ้โห
เผื่อ เผื่อจะได้เพิ่มเนาะ
สวยจริงสวยจริงนะจ๊ะนี่เห็นไหมจ๊ะ
คนละสีนะครับ มันออกไปทางชมพูด้วยแหละตัวนี้
อ่าเขาออก
ไม่ใช่ม่วงนะเนี่ยอย่างเงี้ยคือม่วง
เขาเรียกสี สีบลู
เนี่ย เนี่ยสีอย่างอย่างไม่ใช่บูแม่อันนู้นข้างหน้าจะเป็นบูอันนี้จะเป็นชมพู
อ่า ไม่บูเนาะนี่ นี่เห็นไหมจ๊ะ
ชมพูเข้มๆเลย
สวยจริงๆจ้ะกระถางที่หกนะจ๊ะเดี๋ยวแม่คนมือบอนขออนุญาตเอาม่วงพัชระไปแขวนก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพังพลาดหลุดมือหักตายเลยจ้ะตายแน่นอนจ้ะลูกค้าสั่งแล้วด้วยเนาะ
ตัวนี้เป็นสีชมพูนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูเนาะ
กระถางที่หกูไปแล้วเนาะ
ต มๆเลย
อันนี้
หาที่เจ็ดก็ชมพูเหมือนกันครับ
กระถางที่เจ็ดจ้ะนี่นี่เดี๋ยวแม่คนมือบอน
นั่นน่ะ สีชมพู
ขออนุญาตดึงก่อนจ้ะนี่ยังตุ่มอยู่นะจ๊ะ สีเดียวกันกับกระถางที่หกนะจ๊ะ
สีชมพูครับชมพูเข้มๆเลย
นี่ ดูความใหญ่ดูดู ก้านดอกที่ออกไปแล้วเนาะเราให้ดูอย่างนี้เลยจ้ะ ต้นนี้ประมาณสามปีนะจ๊ะต้นนี้สามปี กระถางที่เจ็ดนะจ๊ะกระถางที่เจ็ดู
สีชมพ
สีชมพูจ้ะอันนี้กระถางที่แปดจ้ะ นี่ สีเดียวกันนะจ๊ะยังตุ่มอยู่นะจ๊ะนี่ยังตุ่มอยู่จ้ะ คัดออกมาจ้ะจะได้ไปอยู่กับลูกค้านานๆเนาะกระถางที่แปดนะจ๊ะ แวนด้าสีชมพู กระถางที่แปดจ้ะในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเนาะนี่นี่ให้ดูความใหญ่ของต้นนะจ๊ะนี่เห็นไหมจ๊ะ
แล้วก็ชมพูเหมือนกันไม่ต้องออกมาก็ได้ครับ
ใหญ่โตมากมากจ้ะนี่ดูดอกเนาะดอกยังตุ่มๆอย่างนี้เลยจ้ะ
ดอกยังตูมอยู่เนาะ
ไปบานกับลูกค้าแน่นอนเนาะ
กระถางที่เก้า
กระถางที่เก้านะจ๊ะ อันนี้คือกระถางที่สิบจ้ะ โอ้โหสี
นี่เนี่ยสีบลูจริงแม่
สีสวยมากนี่นี่นี่บลูนะจ๊ะสีบลูจ้ะแวนด้าบลูนะจ๊ะนี่สียังงี้อะไรจ๊ะยังบานไม่หมดนะจ๊ะยังบานไม่หมดจ้ะสวยจริงๆจ้ะกระถางที่สิบนะจ๊ะ
นี่แหละบลูบลูบลู
กระถางที่สิบเอ็ดจ้ะเดี๋ยวนี่ เห็นไหมจ๊ะ สีบลูนะจ๊ะนี่บลูจ้ะ แวนด้าบลูนะจ๊ะสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะยังตุ่มเลยเนาะยังไม่บานจ้ะกระถางที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ มาเป็น
สิบสอง
กระถางที่สิบสองจ้ะนี่
นี่ก็บูเหมือนกันครับ
นี่ก็แวนด้าบลูนะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะนี่ ยังตุ่มอย่างเงี้ยเลยเนาะยังตุ่มอย่างเงี้ยเลยจ้ะกระถางที่สิบสองนะจ๊ะ
สิบสาม
กระถางที่สิบสามจ้ะ
ก็เป็นบลูเหมือนกัน
แวนด้าบลูนะจ๊ะใครชอบสีบลูเนาะนี่เห็นไหมจ๊ะ สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะแวนด้าบลูนะจ๊ะกระถางที่สิบสามนะจ๊ะ กระถางที่สิบสี่จ้ะ
สิบสี่ตรงนี้จะเป็นชมพูครับ
อันนี้จะเป็นชมพูชมพูนะจ๊ะนี่สองช่อนะจ๊ะ
มีดอกตัวอย่างเนาะที่บาร์มันมีดอกตัวอย่างบ้างไหมเนี่ยน่าจะมีทางนู้น
สองช่อจ้ะ ไม่ ดอกตัวอย่าง
เดี๋ยวทางนู้นน่าจะพอมีครับเดี๋ยวดูตัวตูมไปได้ก่อน
นี่เห็นไหมจ๊ะนี่ ดูดอกตูมเนาะเราให้ดูลำดับต้นนะจ๊ะ
เจที
นี่ให้ดูลำดับต้นนะจ๊ะนี่ดูความใหญ่เนาะเราแทงช่อมาตรงนี้อีกยอดหนึ่งแล้วเนาะ
ต้นที่สิบสี่
เรามีสองช่อนะจ๊ะอยู่ฝั่งนี้อีกยอดหนึ่งโอ้โหต้นนี้สวยมากจ้ะเราใหญ่มากจ้ะ ต้นที่สิบสี่นะจ๊ะ อันนี้คือต้นที่สิบห้าจ้ะ จะเป็นแวนด้า
ชมพูเหมือนกันครับ
ชมพูนะจ๊ะนี่ชมพูจ้ะโหยังตุ่มๆอยู่เลยจ้ะไปอยู่กับลูกค้าได้เป็นสองเดือนเนาะแบบเนี้ยบานอยู่กับลูกค้าได้นานๆเลยจ้ะ
โอ้อีกนาน นานเลยสองมีสามเดือนแล้วครับ
กระถางที่สิบห้าไปแล้วเนาะสิบห้านะจ๊ะ
สิบห้า ป่า
เดี๋ยวจะไปดูกระถางที่สิบหกจ้ะเดี๋ยวแม่คนมือบอนขออนุญาตขยับไฟนิดนึงเนาะ
อ่ะ
ขยับไฟจ้ะ จะได้ดูกันชัดๆสวยๆเนาะ กระถางที่สิบหกนะจ๊ะ เดี๋ยว
แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูหาช้อนก่อนเดี๋ยว
ขอช้อนก่อนเนาะสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบห้าเดี๋ยวจะไปเสียบฝั่งโน้นเนาะอันนี้คือสิบหกจ้ะอันนี้คือสิบหกเนาะ
นี่แหละนะ นี่คือสีตัวอ่าดอกตัวอย่าง สีตัวอย่างของสองต้นเมื่อกี้นะสิบสี่สิบห้าครับนี่ครับ
อันนี้กระถางที่สิบหกจ้ะ
สวยๆเลย
โอ้บาสคนมือบอนเอ้ยใหญ่โตมโหฬารเนาะลูกเนาะเอาออกมานี่เห็นไหมจ๊ะ นี่ดูดอกเนาะ ชัดไหมจ๊ะชัดไหมนี่ นี่ช่อหนึ่งนะจ๊ะแล้วแถมแถมอยู่ฝั่งนี้อีกช่อหนึ่งนะจ๊ะแอบอยู่ฝั่งนี้อีกช่อหนึ่งเนาะ นี่ต้นที่สิบหกนะจ๊ะโอ้โหใหญ่มากใหญ่มากจ้ะต้นที่สิบหกนะจ๊ะแม่คนมือบอนขออนุญาตแขวนกันเนาะอันนี้สิบเจ็ดจ้ะสิบเจ็ดนี่ เห็นไหมจ๊ะความใหญ่เราดูช่อเห็นไหมจ๊ะโอ้โห ใหญ่โตอย่างนี้เลยจ้ะ ดอกตุ่มอย่างนี้เลยเนาะไปบานกับลูกค้าแน่นอนนะจ๊ะกระถางที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ขออนุญาตเสียบช้อนแป๊บหนึ่งเนาะ อันนี้สิบแปดจ้ะสิบแปดนี่ ให้ดูความสวยของดอกเนาะ นี่จ้ะ สวยจริงๆเนาะนี่บาสคนมือบอนโพสให้ชัดๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ ยังบานไม่หมดนะจ๊ะยังบานไม่หมดจ้ะโอ้โหสวยงามจ้ะสวยงามพระรามแปดจ้ะ กระถางที่สิบแปดนะจ๊ะเสียบช้อนกันจ้ะ กระถางที่สิบเก้าโอ้โห เห็นไหมจ๊ะ อันนี้ช่อหนึ่งเนาะเขาบานสุดเลยนะจ๊ะบานเกือบสุดเลยเนาะยังมีตุ่มอยู่สามตุ่มนะจ๊ะนี่เห็นไหมจ๊ะสามสี่ตุ่มเนาะ
ฝั่งนี้ยัง
แล้วอยู่ฝั่งนี้อีกช่อหนึ่งเห็นไหมจ๊ะนี่
อีกช่อหนึ่ง
สองช่อใหญ่ๆเลยนะจ๊ะกระถางที่ สิบเก้านะจ๊ะสิบเก้าจ้ะ กลับมาเจอกับแอคโคนะจ๊ะแอคโคสีส้มจ้ะ กระถางที่
ยี่สิบ
ยี่สิบจ้ะนี่ยังบานไม่หมดเห็นไหมจ๊ะช่อยาวเป็นศอกเนาะช่อยาวเป็นศอกจ้ะใครสนใจก็สั่งได้เนาะในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบนะจ๊ะ
อืมเราไม่ได้บอกราคาแต่มั่งแม่เมื่อกี้นะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกต้นเลยนะจ๊ะที่บอกมาเนาะ ที่บอกมาจ้ะ
ตั้งแต่ แวนด้าตั้งแต่ต้นแรกเลยครับยันยันต้นนี้เนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
อ่า รา ราคาดั้งเดิมจ้ะยังไม่มีเปลี่ยนแปลงเนาะ กระถางที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะนี่
แอดโคเหมือนกัน
แอคโคสีส้มนะจ๊ะดอกยาวเป็นศอกจ้ะ สวยๆอย่างนี้อยากจะให้เห็นตุ่มนี่จังเลยจ้ะยีบขึ้นไปเลยเนาะโอ้โหถ้าบานพร้อมกันนี้สวยมากเลยจ้ะสวยจริงๆเนาะถ้าเขาบานหมดนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบสองจ้ะนี่แอคโคสีส้มนะจ๊ะมีอยู่แค่สามกระถางเนาะแอคโคสีส้มนะจ๊ะ นี่
หมดแล้ว
หมดแล้วจ้ะลูกค้าสั่งจองกันไปเยอะเลยจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะกระถางที่ยี่สิบสองนะจ๊ะแอคโคสีส้มนะจ๊ะเดี๋ยวขออนุญาตเสียบช้อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะแอคโคสีส้มเนาะ
ไป พาไปดูอายาเลสกันก่อน
แล้ว
อ๋อเอาชุดนี้ก่อนเลยไหม
เอาใหญ่ก่อนเลย
อ๋อได้
มาเลยกระถางที่ยี่สิบสามนะจ๊ะยี่สิบสองไปแล้วโอ้ตายแล้วหลังยอกสมั้ง
ลูก ลูกค้าเรียกร้อง
ลูกค้าเรียกร้องจ้ะอยากได้ช้างแบบ
แม่ค่อยๆถอยออกไปหน่อย
มะหึมาจ้ะใหญ่มะหึมาอย่างนี้เลยนะจ๊ะนี่ ช้างนะจ๊ะตระกูลช้างแต่สีนี่เราไม่แน่ใจเนาะเพราะจำกันไม่ค่อยได้จ้ะ
เยอะ
จะเป็นเผือกเผือกหรือ
ลูกค้าเรียกร้องครับให้เราเอาออกมาจำหน่ายเนาะ
นี่นะจ๊ะนี่
ก็เอาออกมาได้สามต้นครับเอามาแบ่งลองมาทำคลิปขายดูครับมีใครสนใจเพิ่มเติมก็จะเอาออกมาขายเพิ่มเติมนะครับ
สามต้นนะจ๊ะ โห อ่าสั่งได้จ้ะยังมีอยู่นะจ๊ะเพราะว่าเขาใหญ่มากจ้ะ
มีเยอะครับมีเป็นร้อยเป็นพันต้นอ่ะ
เขาใหญ่มากพอเราเอาออกมาทีนี้ยกกระหลังยอกเลยนะจ๊ะ
อ่ะยี่สิบสามนี่ก่อน
ในราคา
แปดร้อย
แปดร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะแปดร้อยบาทจ้ะ
แม่แม่ถอยหลังอีกหน่อยหนึ่งไม่ค่อยเห็น
โอ้โหเอาถอยถอยหลังไม่ค่อยเห็นเนาะโอเค
โอเค ดันละ
นี่ เห็นไหมจ๊ะ
หมุนฝั่งนู้นมี
โอ้โห
อะไรให้ดูไหมหมุนให้หน่อย
ไม่มีจ้ะไม่มีนี่เห็นไหมจ๊ะนี่
ก็จะมีนี่แหละ
แทง นี่แทงแทงต้นมาแทงนอ
ช่อเนี่ยแทงทุกออกทุกปีนะเห็นไหมครับในช่องเนี่ย
ออกทุกปีนะจ๊ะ
ในช่องเนี่ยจะมีช่อเก่าเนาะที่ผมตัดทิ้งเนาะเห็นไหม
นี่
เนี่ยคือช่องละปีละปีละปีเนาะที่เขาออกนะครับรับประกันว่าออกดอกแน่นอนทุกปีนะครับนี่
นี่จะเซอร์ไพรส์จะแทงยอดออกมาตรงนี้อีกต้นหนึ่งเลยนะจ๊ะ
ช้างสวยๆ กำลังจะเป็นกอแล้ว
เขาแทงหน่อออกเองนะจ๊ะเป็นกอธรรมชาตินะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบสามจ๊ะช้างจะช้าง ในราคาแปดร้อยบาทจ้ะ กระถางที่ยี่สิบสี่โอ้โหตายแล้วโอ้ยหลังยอกจ้ะหลังยอกนี่
ยกไหวเปล่า
ถอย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 
พอพอ
ให้ลูกค้าได้ชื่นชมกันอย่างนี้เนาะ ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเนาะ
นี่กอ กอกอ กอธรรมชาติมาแล้วด้วยนะ
กองธรรมชาตินะจ๊ะกอธรรมชาติจ้ะ สองสองต้นเลยนะจ๊ะนี่นี่กอของเขาเนาะ แปดร้อยบาทเท่านั้นจ้ะเจอค่าส่งเข้าไปแปดสิบบาทนี่ ไม่เหลือนะจ๊ะค่าส่งอยู่ที่เป็นร้อยเนาะต้นนี้จ้ะ
น่าจะเกิน
นี่เห็นไหมจ๊ะ
ต้นใหญ่
อู้ใหญ่โตมโหฬารจ้ะช้างนะจ๊ะตระกูลช้างจ้ะสมชื่อช้างจริงๆเนาะใหญ่ระดับนี้จ้ะ ลูกค้าเรียกร้องเราก็ต้องจัดให้จ้ะ กระถางที่ยี่สิบห้าโอ้ตายเร็วอันนี้ว่า
อ่ะไม่จานถอยหลังหน่อย
เดี๋ยวต้องสองมือจ้ะต้องสองมือเนาะมือเดียวเอาไม่อยู่จ้ะแม่คนมือบอนเอาไม่อยู่จ้ะนี่ แปดร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ โอ้ตายเร็วกระถางที่ยี่สิบห้านะจ๊ะ
ใครไม่อยากเสียเวลาใครไม่ชอบเสียเวลาเนาะ
นี่ นี่
ไม่ชอบเสียเวลาเลี้ยงไม้เล็ก ก็นี่เลยครับแนะนำชุดนี้เลย
นี่เห็นไหมจ๊ะ โอ้โหใหญ่มาก
นี่ได้สองต้นนะอันนี้เป็นกอที่ปลูกสองต้นนะ
นี่นี่กอ นี่เห็นไหมจ๊ะนี่อีกต้นหนึ่งนะจ๊ะข้างหน้านี่อีกต้นหนึ่งเนาะ โอ้โหช้างจ้ะ
ช่อเก่านี่มีทุกปีครับในนี้เนาะ
ออกดอกทุกปีจ้ะ
นี่ครับได้เห็นช่อเก่านี่ครับนี่เนี่ย
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะออกมาแบบโอ้ตายแล้วบาสเอ้ยยกไม่ไหวลูกตังยอกจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะ
ช่อเก่าออกทุกปีนะครับ นะ
แปดร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบห้านะจ๊ะโอ้โหเหงื่อออกเลยจ้ะถ่ายต้นอื่นเยอะแยะไม่เหนื่อยจ้ะถ่ายสามต้นนี้เหนื่อยมาก อ่า
ชุดเซตเราเดี๋ยวสรุปที่เอาผ่านมาก่อนครับก็จะมีช้างเล็กเนาะสี่สิบบาทนะครับ ช้างเล็กสี่สิบบาทเนาะ
แล้วก็มี เอื้องสายนะจ๊ะ
เอื้องสาย นะครับ นี่ช้างเล็กช้างเล็กเนาะสี่สิบบาทนะครับมีเอื้องสายอยู่ด้านนู้นเนาะ เราแขวนไว้ได้ครับเรามาได้ทั้งสี่สิบห้าสิบต้นมั้งครับก็ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับตัวอย่างดอกผมก็มีให้ดูในคลิปเนาะแล้วก็มีแวนด้า แวนด้าก็เริ่มต้นอ่าสตาร์ทที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่ากันหมดนะครับก็จะตัวแวนด้าแอดโคนะจะมีลำดับต้นเนาะลูกค้าจะได้เลือกกันได้นะครับ แล้วก็มามีช้างยักษ์สามตัวช้างตัวใหญ่นี่สามตัวเนาะ
ช้างยักษ์จ้ะช้างยักษ์เนาะ
ครับผมแล้วก็ ท้ายคลิปเราก็จะมีตัวนี้ครับเป็นไอยเรศเผือก
ไอยเรศเผือกนะจ๊ะ แทง ช่อทุกต้นเลยเนาะ จะให้ดูจ้ะกลัวลูกค้าไม่เชื่อนี่เห็นไหมจ๊ะแทงช่อดอกมาแล้วเนาะนี่เห็นไหมจ๊ะ
นี่ มือบังอย่างนี้ นี่เห็นเนาะน่าจะเห็นอยู่
นี่ น่าจะเห็นอยู่เนาะ
นี่ครับแทงทุกต้นครับ
แทงช่อดอกมาแล้วนะจ๊ะ
อายเรศเผือกนี่ในราคาสองร้อยบาทครับ
สองร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ ตุ่มช่อดอกหมดแล้วเนาะนี่เห็นไหมจ๊ะนี่ตุ่มมาอย่างนี้เลยจ้ะ ตุ่มมาอย่างนี้เลยเนาะ สวยๆจ้ะสองร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ ไอยเรศเผือกนะจ๊ะไอยเรศเผือกจ้ะ โอ้โห
เราจะได้เผือกก็มีสักยี่สิบต้นได้มั้งเอาออกมาได้ที่มีช่อดอกเนาะ
จ้ะ เราต้องเราคัดนะจ๊ะคัดที่มีช่อดอกออกมาจ้ะไม่งั้นเดี๋ยวไปอยู่กับลูกค้านานจ้ะ จ้ะเราทั้งหมดเราก็สรุปกันหมดแล้วเนาะมีช้างเล็ก มีเอื้องสายมีแวนด้านะจ๊ะแวนด้าและแอคโค ช้างยักษ์จ้ะแล้วไอยเรศเนาะใครสนจ้าใครสนใจก็สั่งได้เนาะสแกน
เราจะได้เผือกนะครับชมพูไม่มี
คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเลยจ้ะมันก็โทรมาหาบาสคนมือบอนเลยนะจ๊ะ เบอร์ศูนย์แปดศูนย์เก้าสามเจ็ดเจ็ดสามเก้าเก้านะจ๊ะสั่งได้จ้ะเราพร้อมจัดส่งเนาะก่อนจะจากกันไปก็ฝากกันเหมือนเดิมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเรานะจ๊ะวันนี้แม่คนมือบอนลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ